ใบที่ 1 ครับ ในรอบประมูลครับ ชนะ 1 นัดครับ มีอยู่ ถ้าชนะ 1 นัด มีแน่นอน 3,000 บาท ติดกระเป๋ากลับไปแน่นอนครับ ดังนั้นจะประมูลใบที่เท่าไหร่ คิดดูดีๆ นะครับ ดูดีๆ นะครับ วางแผนดีๆ อย่าคิดไปเอาใบสุดท้ายนะครับ ผมเตือนนะครับ อย่าคิดไปเอาใบสุดท้าย อาจจะมีคนจับจองหรือว่าจ้องไว้แล้วก็ได้นะครับ ใบที่ 1 ครับ ตั๋วใบที่ 1 และเป็นทีมลำดับที่ 6 นะครับ เพื่อเข้าสู่รอบ 8 ทีมครับ รายการชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลน้ำดิบ เริ่มต้นที่ 0 บาทครับ เรียนเชิญเลยครับ ห้องเย็นบุญพัฒน์ 6,000 บาทครับ 6,500 ครับ ห้องเย็น 6,500 ครับ โรงทุเรียน 7,000 บาทครับ 7,100 ห้องเย็นบุญพัฒน์ครับ 7,100 หนึ่ง น้องครีมครับ 10,000 บาทครับ น้องครีม 10,000 บาทครับ น้องครีม 10,000 บาทครับ 10,000 บาท นับหนึ่งครับ 10,000 บาทครับ 10,000 บาท น้องครีม นับสองครับ 10,000 10,500 เสี่ยแอ้ เจแอน เสี่ยแอ้ เจแอนครับ 10,500 บาท 10,500 บาทครับ นับหนึ่งครับ เสี่ยแอ้ เจแอน 10,700 น้องครีม FC ครับ 10,700 บาท น้องครีม FC นับหนึ่งครับ 10,700 บาทครับ น้องครีม FC นับสองครับ 10,700 บาทครับ น้องครีม FC นับสามครับ ใบที่ 1 ครับ ขอเสียงตบมือให้กับน้องครีม FC ครับ จบไปที่ 10,700 บาทครับ และเดินทางมา